ทางครม.นะคะได้มีการไฟเขียวสำหรับหลักการในการร่างพระราชกฤษฎีกาหลักเกณฑ์นะคะอัตราการจ่ายเงินสมทบรับประโยชน์ทดแทนใหม่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ โดยทางครม.ก็ได้มีมตินะคะในการอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์รวมไปถึงอัตราสำหรับการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์นะคะเงื่อนไขแห่งสิทธิ์ในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลค่ะซึ่งเป็นผู้ประกันตนตามที่กระทรวงแรงงานได้มีการเสนอเอาไว้ค่ะสำหรับสาระสำคัญของเรื่องนะคะการร่างพระราชกฤษฎีกาก็มีการกำหนดในเรื่องของหลักเกณฑ์อัตราการจ่ายเงินสมทบนะคะประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขแห่งสิทธิ์ในการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนนั่นเองก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกิจพระพระราชกฤษฎีกานะคะกำหนดหลักเกณฑ์และก็อัตราสำหรับการจ่ายเงินสมทบนะคะประเภทของประโยชน์ทดแทนตลอดจนหลักเกณฑ์นะคะเงื่อนไขสิทธิ์ต่างๆการรับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งได้มีการสมัครเป็นมาตราผู้ประกันตนไว้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและก็สังคมด้วย โดยมีการแก้ไขในส่วนของหลักเกณฑ์การได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งแล้วก็ทางเลือกที่สองแล้วก็รวมไปถึงทางเลือกที่สามด้วยนะคะในกรณีที่ประสบกับอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้โดยลดระยะเวลาให้น้อยลงค่ะหากแพทย์มีความเห็นให้หยุดพักเพื่อเป็นการรักษาพยาบาลตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปนะคะตามปกติแล้วนะคะก็สองร้อยบาทต่อวันไม่เกินสามสิบวันหรือว่าเก้าสิบวันมีการปรับเพิ่มนะคะอัตราการได้รับประโยชน์ของทดแทนของผู้ประกันตนนะคะทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองค่ะหากไม่ได้พักรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลและไม่มีความเห็นของแพทย์นะคะให้หยุดพักเพื่อการรักษาพยาบาลโดยมีใบรับรองแพทย์นะคะมาแสดงต่อสำนักงานประกันสังคมจากครั้งละห้าสิบบาทค่ะปีละไม่เกินสามครั้งนะคะเป็น สองร้อยบาทปีละไม่เกินสามครั้งแทนนั่นเองค่ะนอกจากนี้ก็มีการปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนนะคะ ทางเลือกที่สาม หากไม่ได้รักษาตัวในสถานพยาบาลนะคะรวมไปถึงไม่มีความเห็นของแพทย์ให้หยุดพักนะคะโดยมีใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อสำนักงานประกันสังคมค่ะจากที่ได้ไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ก็จะมีการเพิ่มนะคะเป็นครั้งละสองร้อยบาทปีละไม่เกินสามครั้งนั่นเองค่ะ ถัดมาในส่วนของการกำหนดให้ผู้ประกันตนนะคะทางเลือกที่หนึ่งแล้วก็ทางเลือกที่สองรวมไปถึงทางเลือกที่สามที่เจ็บป่วยด้วยโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อรวมไปถึงโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะก็จะเข้ารับการรักษาตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขนะคะหรือว่าตามมาตรการของรัฐนั่นเองก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะจากที่ไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ค่ะก็จะให้เป็นสองร้อยบาทต่อวันไม่เกินสามสิบวันหรือว่าเก้าสิบวันนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นในส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ ถัดมาค่ะมีการแก้ไขในส่วนของหลักเกณฑ์นะคะได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่หนึ่งนะคะทางเลือกที่สองในกรณีที่ทุพพลภาพค่ะเป็นเงินทดแทนสำหรับการขาดรายได้ต่อเดือนตลอดชีวิตนะคะจากเดิมสิบห้าปีก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในแต่ละเดือนจากห้าร้อยนะคะจนถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนกลายมาเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะจนถึง สองพัน บาทต่อเดือนนั่นเองและมีการปรับเพิ่มอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในแต่ละเดือนของผู้ประกันตน สำหรับในทางเลือกที่สามค่ะในกรณีที่เกิดทุพพลภาพนะคะจากเดิมนี้ที่ได้รับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะก็จะขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนถึง สามพัน บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีการแก้ไขในส่วนของระยะเวลาค่ะรวมไปถึงอัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนของผู้ประกันตนในทางเลือกที่สามด้วยกรณีที่สงเคราะห์บุตรนะคะโดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับบุตรซึ่งมีอายุที่ไม่เกินเจ็ดปีบริบูรณ์ค่ะจากเดิมนะคะจะไม่เกินหกปีก็มีการขยับขยายนะคะกลายมาเป็นขยายระยะเวลาอายุบุตรนะคะไม่เกินเจ็ดปีบริบูรณ์นั่นเอง จำนวนคราวละไม่เกินสองคนในอัตราสามร้อยบาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคนนั่นเองซึ่งจากเดิมเนี่ยได้รับเพียงแค่สองร้อยบาทก็มีการขยับทั้งจำนวนเงินสองร้อยเป็นสามร้อยรวมไปถึงจากบุตรอายุไม่เกินหกปีบริบูรณ์ก็ขยับมาเป็นเจ็ดปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะถัดมาค่ะมีการแก้ไขในส่วนของหลักเกณฑ์การจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ผู้ประกันตนทางเลือกที่สองรวมไปถึงทางเลือกที่สามถึงแก่ความตายก่อนอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นั่นเองนะคะหรือว่าก่อนที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ชราภาพค่ะโดยเป็นการให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพให้แก่บุคคลซึ่งผู้ประกันตนทำหนังสือนะคะระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ชราภาพนะคะแต่ว่าถ้าผู้ประกันตนมีได้ทำหนังสือระบุไว้ค่ะก็ให้นำมาเฉลี่ยสำหรับการจ่ายให้แก่สามีภริยาบิดามารดาหรือว่าบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่าๆกันนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองนะคะรวมไปถึงทางเลือกที่สามป่วยด้วยโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาอ่าสองพันสิบเก้านะคะหรือว่าโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะแล้วก็มีการเข้ารับบริการหรือว่ารักษาพยาบาลตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าตามมาตรการของรัฐมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินทดแทนสำหรับการขาดรายได้ตามที่กฎหมายได้มีการกำหนดเอาไว้นะคะที่ประกันสังคมกำหนดตามกฎหมายเอาไว้นะคะก็คือจะมีการกำหนดให้ผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองรวมไปถึงทางเลือกที่สามประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยอยู่ก่อนวันที่ร่างพระราชกฤษฎีกานี้บังคับใช้จนถึงวันที่พระราชกฤษฎีกานี้ได้มีการบังคับใช้นั่นเองค่ะก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ตามกฎหมายใหม่มีการกำหนดให้ผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งนะคะทางเลือกที่สองและก็ทางเลือกที่สามได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ทุพพลภาพเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ตามกฎหมายเดิมค่ะซึ่งก็จะมีการสิ้นสุดนะคะที่จะได้รับสิทธิ์ไปแล้วหรือว่ายังคงได้รับสิทธิ์อยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการกำหนดให้ผู้ประกันตนทางเลือกที่สามค่ะได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่สงเคราะห์บุตรตามกฎหมายเดิมมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรเพิ่มขึ้นตามกฎหมายใหม่ด้วยซึ่งคณะกรรมการประกันสังคมนะคะในชุดที่สิบสามและก็ชุดที่สิบสี่ค่ะได้มีมติความเห็นชอบสำหรับการแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์รวมไปถึงระยะเวลาและก็อัตราการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยกรณีที่ทุพพลภาพกรณีที่สงเคราะห์บุตรรวมไปถึงกรณีชราภาพตามร่างกฎหมายด้วยนั่นเองค่ะทั้งนี้กระทรวงแรงงานก็มีการเสนอนะคะรายละเอียดต่างๆข้อมูลที่หน่วยงานของรัฐต้องเสนอพร้อมกับขออนุมัติคณะรัฐมนตรีตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาแล้วด้วยนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นประเด็นที่ครม.นะคะได้มีการไฟเขียวสำหรับหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาหลักเกณฑ์รวมไปถึงอัตราจ่ายเงินสมทบรับประโยชน์ทดแทนใหม่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นั่นเองสำหรับมาตรา สี่สิบ ก็คือผู้ที่ประกอบกับอาชีพอิสระนั่นเองนะคะก็มีการขยับสำหรับผลประโยชน์ที่จะได้รับนั่นเองค่ะก็มาติดตามสำหรับในรายละเอียดเต็มๆนะคะสามารถไปติดตามกันได้ที่เพจสวทชุมพรนั่นเองนะคะ